เหรียญที่เราขุดมานะครับ มันจะเป็นเขาเรียกอะไร มันจะเป็นเหรียญ XP ตอนนี้เหรียญ XP มันไม่สามารถตีเป็นมูลค่าได้ แต่มันสามารถแลกเป็นเหรียญที่เป็นพันธมิตร โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่านแล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังสนใจมองหารายได้เสริมผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมานะครับรีวิวนะครับ แอปพลิเคชันที่สามารถขุดเหรียญสกุลเงินนะครับเป็นสกุลเงินคริปโตให้เรานะครับซึ่งก่อนที่จะไป เรียนรู้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์เพจ Facebook ของ Upline เต้มาให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์ใหม่ๆนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไป รู้จักกับ FF1 ชื่อว่า F ชื่อ F อะไรเนี่ย Sperax Play เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อนนะว่ามันอ่านว่าอะไรเนาะSperax ละกันนะครับผมจะอ่านว่า Sperax ละกันนะครับก็อันดับแรกให้เรากด นะครับรับก่อนนะครับกดตรงนี้ครับเห็นไหมครับกดค้นหาใน Google Play หรือ App Store หรือ Play Store ก็ได้รองรับทั้งมือถือ iOS แล้วก็ Android นะครับกดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะว่ามัน น่าทำยังไงอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ติดตั้งก่อนนะครับติดตั้งให้ดูเลยนะครับติดตั้งไปพร้อมๆกันเลยนะครับจะได้ เหมือนกันนะครับโอเค พอเราติดตั้งเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะขอรีให้มันตอนไปติดตั้งเสร็จเอาแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเปิดได้เลยครับ พอเปิดแล้วนะครับก็ให้เรากดคำว่าอนุญาตได้เลยนะครับตรงนี้กดฟึบอนุญาตนะครับมันต้องการส่งนะครับทีนี้ให้เรากดคำว่า register นะครับด้านล่างนะครับมันจะมีปุ่มสีอ่อนๆเนี่ยครับ กดได้เลยครับ register ฟึบ นี่ตรงนี้นะครับผมก็ให้เราเลือกรูปภาพของเราก่อนนะครับเดี๋ยวเราเลือกรูปภาพของเรานะครับกดเลือกรูปภาพก่อนนะครับ ฟึบนี่ แกลเลอรี่นะครับ ฟึบนี่แล้วก็อนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพทั้งหมดนะครับฟึบแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกรูปภาพก่อนนะรูปภาพไหนละกันทุกคน รูปภาพไหนเนาะ เดี๋ยวผมขอหารูปก่อนแป๊บหนึ่ง ผมขอหารูป เท่ๆอ่ะนี่ก็ได้รูปนี้เนาะ รูปนี้ละกันนี่กำลังดาวน์โหลดเสร็จอ่ะเสร็จแล้วนะครับทีนี้ name ตรงนี้นะครับให้เราเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเราได้เลยนะครับเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเนาะทุกคนเนาะกดกรอกแล้วก็พิมพ์ชื่อของเรานะครับฟึบแบบนี้ นะครับพิมพ์ชื่อของเราเลยครับ ทำไมผมถึงอยากให้กรอกชื่อจริงครับเพราะว่าหนึ่งถ้ามันมีการตรวจสอบหรือ KYC ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้ไม่ต้อง มีข้อแก้ไขหรือข้อผิดพลาดในภายหลังนะครับทีนี้ให้เรากด ตรงนี้ครับเลือกเป็น ประเทศของเรานั่นเองนะครับประเทศไทยนะครับ เลือกประเทศไทยน่าจะอยู่ล่างๆครับประเทศไทยน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับประเทศไทย อยู่ด้านล่าง นี่นะครับเห็นไหมครับไทยแลนด์ตรงที่ไทยแลนด์เห็นไหมครับทุกคนตรงไทยแลนด์กดเข้าไปเลยฟึบแบบนี้ ทีนี้ให้เรากรอกเบอร์โทรของเรากรอกเบอร์โทรของเราก็กรอก10ตัวเลยนะครับ พอกรอกเบอร์โทรของเราเสร็จแล้ว ตรงนี้ให้เราตั้งรหัสผ่านของเราเขาบอกว่า8ถึง16ตัวนะครับทุกคน8ถึง16เอ้ย8ถึง16ตัวให้เราตั้งอะไรก็ได้นะครับที่เราจำได้นะครับ ทีนี้ กรอกรหัสผ่านแค่ครั้งเดียวนะครับให้เรากรอก invite ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้นะว่าให้กรอกอะไรนะโอเคนะInvite ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับโค้ดนะครับตรงนี้ โอเค ทีนี้พอกรอกโค้ดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับให้เรากดตรงนี้ครับ กดตรง by create นะครับ creating กดเลยครับให้มันขึ้นนะครับถูกแบบนี้แล้วก็คลิกคำว่า next ได้เลยนะครับnext ฟึบแบบนี้ มันก็จะส่งรหัสไปให้เรานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแจ้งเตือนก่อนนะเดี๋ยวมันไม่มานะครับ กดคำว่า send ตรงนี้ครับเห็นไหมครับตรงนี้กด send ปุ๊บฟึบแบบนี้นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับรอสักครู่นะว่ามันจะส่งมาหรือเปล่าส่งมาตอนไหน นะส่งมาแล้วนะครับ387 387 317นะครับนี่คือรหัสที่มันส่งมานะครับนี่นะครับมันจะเป็นรหัสตึ๊ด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 มันจะเป็นมาจาก TH นะครับนี่นะครับ387 387 371นะครับ387 371โอเคสำหรับใครที่เป็น auto ก็คือมันจะขึ้นได้เลยไม่ต้องจดจำนะประมาณนี้ก็กดคำว่า sign up ได้เลยนะครับฟึบแบบนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือให้เรา create new account ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทุกคน อันนี้มันแปลว่าอะไรวะ ให้เรากด อันบนก่อนนะ create new account กดฟึบแบบนี้นะครับ นี่ให้เราแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอ นี่แบบนี้ แคปหน้าจอเสร็จปุ๊บ โอเคนะครับทุกคนอันนี้เป็นภาพที่ผมแคปหน้าจอไว้ก่อนหน้านี้ ทีนี้มันให้เรายืนยันใช่ไหมครับว่าให้เรากดตัวไหนก่อน ดังนั้นให้เรากดคำว่า evo นะครับ evo อยู่ในนี่นะครับฟึบ แล้วก็ stadium ทีนี้ให้เรากด public นะครับฟึบถูกไหมถูกต้องนะครับ โอเค ทีนี้ให้เรากรอก username ของเราได้เลยนะครับ ทีนี้ให้เราตั้ง username ของเรานะครับ ก็คือ enter account name account name น่าจะเป็น username ของเรานั่นเอง ก็คือUpline เต้ channel นะครับแบบนี้ uplinetae นะครับ chr แบบนี้ให้เรากรอกได้เลยนะครับ ก็กด next ได้เลยนะครับฟึบแบบนี้นี่ ให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ6ตัวนะครับ ที่คิดว่าเราจะจำได้นะครับ โอเค ก็คือตั้งไปเลย ตั้งอีกรอบนึง ทีนี้ตั้งอีกรอบนึง นี่นะครับ ก็ ทีนี้ มันจะให้เราเลือกว่าเราจะเลือกเป็น เปิดล็อกอินด้วยหน้าจอ หน้าเราหรือว่าลายมือเรานะครับ ให้เรากด enter เลยครับ ทีนี้มันจะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะ เลือกผ่าน นิ้วหรือหน้านะครับ ดังนั้นให้เรากด enable ตรงนี้ได้เลยนะครับฟึบแบบนี้มันก็จะถามว่าคุณต้องการอนุญาตให้Sperax Play เนี่ยใช้ Face ID ไหมตกลงนะครับ มันก็จะสแกนหน้าของเรา ทีนี้มาแล้วครับ ตอนนี้เรามี 0.00 ETH แล้วนะครับ ทีนี้ให้เรากด go to home ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับฟึบแบบนี้ นี่นะครับผม ก็คืออันดับแรกให้เรากดคำว่าตรงนี้ครับ ตรงคำว่าขุด นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ รูปพลั่วนะครับ กดไปเลยฟึบ นี่มันก็จะขึ้นให้เรา active ตรงนี้เห็นไหมครับ active นะครับ กดเข้าไปเลยครับ activate ตึ๊บแบบนี้ตึงเสร็จสิ้นเรียบร้อย นี่มันก็จะขุดให้เราทุกๆ1ชั่วโมงเลยนะทีนี้นะมันเริ่มขุดให้เราละ ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ rate ก็คือ24ชั่วโมงนะครับ24ชั่วโมงนะครับ ก็คือเราจะได้ประมาณ24 XP นะครับ ทีนี้การที่เราจะ มีรายได้เพิ่มเติม 1 ให้เราเชิญเพื่อนครับตรงนี้ invite friend to get more ครับกดเข้าไปเลยครับ invite friend กดปุ๊บตึงแบบนี้ นะครับ นี่มันก็จะขึ้นให้เรา copy link ฟึบแบบนี้ ฟึบนี่ก็ส่งให้เพื่อนได้เลย ทีนี้มาดูเมนูต่อไปนะเมนูแรกเมนูหน้าหลักตัวนี้ add new asset คืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองกดดูนะฟึบ อ๋อนี่น่าจะเป็นเลข access ของเราก็คือเหมือนกับเป็น ที่อยู่ของเรา ทีนี้ผมจะให้ดูว่าไอ้เว็บตัวนี้นะครับผมมันสามารถถอนได้ไหม มันแตกต่างจาก Bee Network Pi Network อย่างมากเลยนะ เพราะว่า 1 เหรียญ เหรียญ Sperax สเปสเปอร์สเปอะไรสักอย่างเนี่ยอ่านไม่ออกไม่ถูกนะครับ Sperax นะครับSperax ตรงนี้นะครับผมมันมีมูลค่าในตัวแล้วนะครับ มันมีมูลค่าในตัว ซึ่ง มูลค่าของมันนะครับ จะเช็คได้ที่CoinMarketCap นะ ตรงนี้จะเป็นมูลค่าของมันตอนนี้อยู่ที่ 0.05 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 15 บาท นะครับประมาณ 15 บาทแล้วนะครับ ตอนนี้ จะเป็นเหรียญที่สามารถใช้จริงนะครับ ไม่ใช่เหรียญที่ต้องรอหรืออะไรสักอย่างนะ คือสามารถขุดแล้วก็ถอนได้เลย นะครับ ทุกคน ทีนี้มูลค่าของมันนะครับก็1 XP นะครับ 1 XP ตรงนี้1 XP ตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ 1 XP ตอนนี้เรามี0 XP ถ้าเราขุดครบ 24 ชั่วโมง มันก็จะมีตรงนี้ 24 XP 24 XP 1 XP จะมีค่าประมาณ 2 Sperax 2 Sperax เอ้ยไม่ใช่2 Sperax นะครับทุกคน 1 XP มีค่าเท่ากับ 0.2 Sperax นะทุกคน ก็ประมาณเกือบ 15 บาทแล้วครับทุกคนประมาณนั้น เอาตีกลมๆเลยครับ 1 XP เท่ากับ3 บาทประมาณ 3 บาท 1 XP เท่ากับ 3 บาท 24 วันนะครับเอ้ย 24 วันเป็นว่า 24 ชั่วโมงเราจะมี 24 XP นะครับ ก็เอา XP ตรงนี้ 24 XP ตรงนี้ไปแลก เป็นSperax นะครับ Sperax ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 0.2 Sperax <laughs> ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้า 10 Sperax เท่ากับ 5 ETH นี่นะครับ ถ้า 10 Sperax เท่ากับ 5 ETH เลยนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการ แนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนสามารถแนะนำได้แค่1ชั้นเท่านั้น คุณจะไปแนะนำต่อนะครับ เพื่อนของคุณ ไปแนะนำต่อคุณก็ได้รับแค่1ชั้นเดียวนะครับ ผมไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ทุกคน อันนี้เป็นผู้แนะนำของผมนะผมไปสมัครต่อใครไม่รู้แหละทุกคน ทีนี้ก็ค่าแนะนำผมไม่รู้นะว่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกัน นี่นะครับ คือเหรียญที่เราขุดมานะครับ มันจะเป็นเขาเรียกอะไร มันจะเป็นเหรียญ XP ตอนนี้เหรียญ XP มันไม่สามารถตีเป็นมูลค่าได้ แต่มันสามารถแลกเป็นเหรียญที่เป็นพันธมิตร นะครับ ซึ่งไอตัว Sperax Play ตรงนี้นะครับ เจ้าของ เขาเนี่ยเป็น ไม่ใช่ดิ F Sperax Play ตรงนี้นะครับ เป็นเจ้าของเดียวกับ Sperax Coin นะครับก็คือ SPA Coin เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ ที่เขาทำมานะครับ เขาก็พยายามที่จะดันตัว XP ตรงนี้ให้มันเกิดมูลค่าขึ้นมาเหมือนกับ Sperax ส่วน Sperax ตรงนี้นะครับ ผม เบื้องหลังที่มาการเป็นเหรียญยังไง ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเหรียญตัวนี้นะครับ ทีนี้มันมีความแตกต่างในส่วนที่ว่าเราสามารถขุดแล้วเราสามารถถอนเงินได้จริง เราแลกเหรียญได้จริง ซึ่งเป็น กระเป๋าเงินนะครับ Sperax ตรงนี้นะครับ เป็นกระเป๋าเงินนะเป็นกระเป๋าเงิน เป็นเหรียญที่เป็นกระเป๋าเงิน นะครับ เขาสามารถแลกเปลี่ยนอัตรานะครับจาก XP ไปเป็น Sperax นะครับ แล้วก็สามารถแลก Sperax ไปเป็นเหรียญอื่นได้ตามทั่วโลกเลยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่ใน Market Cap แล้วนะครับ ตรงนี้แล้วก็ขึ้นกระดานเทรดเป็นที่เรียบร้อยนะครับF ตัวนี้นะครับ F ตัวนี้นะครับ เปิดมาต้นเดือนนะครับ ต้นเดือนกุมภานะครับ ประมาณเดือนกุมภา2564 นะ ก็คือประมาณกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาประมาณ 4 เดือนแล้วนะครับ ซึ่งคนไทยยังรู้น้อยนะครับ ตอนนี้ยังรู้น้อยนะครับ ก็คือเราสามารถแนะนำเพื่อนได้ไม่จำกัดเลยนะครับ สามารถแนะนำฟรีนะครับ คือตัวนี้ไม่มีแพ็กเกจการลงทุน 100% นะ เป็นแบบฟรี 100% นะ ใครที่มาก่อนก็จะมีโอกาส เขาเรียกอะไรนะ ได้เปรียบคนอื่นนะครับทีนี้ใครที่จะสมัครสมาชิกนะครับ นี่คือรหัสเชิญเพื่อนนะ T7K4 O หรือ 0 เนี่ยเดี๋ยวผม copy ให้แล้วกัน แล้วก็ไป copy มาวางแล้วกันนะครับตรงนี้จะเป็น เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเช้งนะครับ ทีนี้ถ้าเราคิดว่าเรา จะจำง่ายๆ ถ้าเราไม่อยากได้รหัสโค้ดที่มันจำยากนะ ให้คนอื่นจำง่ายๆ กดตรงนี้ครับ My Invite Code ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนนะครับ กดคำว่า change ตรงนี้ฟึบแบบนี้อย่างน้อย 6 ตัวนะ ก็คือ 6 ตัว นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งก่อนนะว่ามัน 6 ตัวได้อะไรบ้าง A 999 Z นี่แบบนี้ A 4 5 Z แบบนี้ได้ไหม A 999 Z นะครับ A 999 Z ได้ไหม โอเค ได้นะครับ <laughs> ได้นะครับ <laughs> แสดงว่าถ้าสมมุติว่าใครจะ สมัครสมาชิกแล้วก็กรอกตัวนี้นะครับ ให้เลือกเป็น A999Z นะครับตัวใหญ่หมดเลยนะครับทุกคน โอเคนะ โอเคก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็คือมันจะได้ประมาณชั่วโมงละ1จุด ทีนี้เราสามารถแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับ ก็คือ notify ตรงนี้ให้เราเปิดนะครับ เปิดด้วยนะครับ ตรงนี้ให้เราแจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนครับ Term and Condition นะครับ ตรงนี้จะเป็นเติมนะครับ ก็คือเงื่อนไขนะ ถ้าสมมุติว่า มันสามารถถอนเงินได้เมื่อไหร่ผมจะมาถอนให้ดูนะครับ ว่ามันจะถอนได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ โอเคเนาะก็เดี๋ยวก็ ผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่สมัครแล้วนะครับ โอเคเนาะ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็มัวแต่ไปตั้งค่านะครับ ตัวที่มันเป็น ลิงก์แนะนำนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็มาร่วมทีมด้วยกันนะครับ โอเคเนาะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม